รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอบคุณนะครับ
พี่ปังคะเดี๋ยวเราทักทายคุณผู้ชมก่อนดีกว่าไหมคะ
ดีสินะครับคุณผู้ชมก่อนเลยสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะพบกับพี่ปัง
น้องเมจิครับในรายการ CEO ซี้ปึ๊กครับ
สยามซีตึก
แม่เมจิ
คะ
วันนี้ดูเรากระชุ่มกระชวยเป็นพิเศษเพราะอะไรไหม
ใช่ค่ะ
เราจะมาแสดงความยินดี
ใช่ค่ะ
กับ President ของไทยออยล์คุณสุรวงศ์บุญกุลไง
อืม
รางวัลอะไรรู้เปล่า
อะไรคะ
คุณผู้ชมอาเซียน Energy Award นี่ถือว่ายักษ์ใหญ่เลยนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะของทางอาเซียนนะไทยออยล์ก็ได้อันดับหนึ่ง
โอ้ยดีจังเลยค่ะงั้นเดี๋ยวเรา
เนี่ยพี่ช่วยถือกระเช้าไป
ไปแสดงความยินดีกันเลยดีกว่า
อวยพรพี่สุรวงศ์เนี่ย ป่า นี่ไงพีเตอร์สวัสดีครับพี่ครับ
อ๋อสวัสดีครับคุณเจครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหดีใจมาก
สวัสดีครับน้อง ครับ
ต้องขอแสดงความยินดีวันนี้ให้น้องคนสวยมาด้วยเพราะอยากจะมาก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับอาเซียน Energy Award นี่ระดับอาเซียนนะไม่ใช่เฉพาะในประเทศนะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะเอาดอกไม้มาแสดงความยินดี
น้องเมจิเอาดอกไม้แสดงความยินดีนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ
นี่ก็คือตัวรางวัลครับ
อ๋อ
ครับขออนุญาตโชว์ให้
โอ้โหน่า
อ่า
ท่านผู้
โอ
รักจังเลย
ชมดูนะค้รับ
โหดูหรูหราค่ะ
เล็กๆแต่มีความหมาย
อันไม่ใหญ่แต่ดูมีความหมายมี
นี่ค่ะ
ครับ
คุณค่าอืม
เห็นไหมคะ
มันมีความหมาย
ที่มาที่ไปเป็นยังไงคะรางวัลนี้
เออ
ครับก็รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลแห่งความภูมิใจนะครับจริงๆแล้วก็เป็นเครื่องแสดงถึงว่า
ครับ อืม ครับ
ไทยออยล์เดินมาถูกทาง
อืม
ก็คือการรับผิดชอบต่อสังคมควบคู่กับการทำธุรกิจนะครับ
โอ้
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของความภูมิใจ
ครับ
ของพวกเรานะครับก็เป็นเครื่องแสดงอย่างหนึ่งว่า
ครับ
เราคนไทยเนี่ย มีจิตใจ
อืม อืม
สาธารณะนะครับมีจิตใจพึ่งพากัน
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นความดีงามของเรามาตั้งแต่ต้นนะครับ
อืม อืม
ก็อยากจะเห็นว่าการทำธุรกิจก็จะต้องสะท้อนถึง
ครับ
ชีวิต
ค่ะ
ครับ
พื้นฐานของคนไทย
ครับ อ่า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเดี๋ยวอยากจะขอชมออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะว่าเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเพิ่งทำใหม่ใช่ไหมคะ
เออ ดูแล้วมันอลังการมากใช่ไหม
อ๋อได้ครับก็จริงๆก็ออฟฟิศนี่ก็เพิ่งเสร็จนะครับ
ครับ
เราย้ายออฟฟิศจริงๆที่กรุงเทพเนี่ยย้ายมา3หนหนนี้ก็หนที่3ก็คือย้ายมาอยู่กับกลุ่มปตท.กลุ่มธุรกิจเดียวกันอยู่ในผู้ถือหุ้นที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องกันนะครับ
ครับ อ่า ครับ พลังงาน
ค่ะ
ก็จะทำให้สะดวกในการที่จะติดต่อ
อืม
อ๋อค่ะ
ทำงานด้วยกันแต่จริงๆโรงงานเราอยู่ที่ศรีราชา
ครับ อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเหมือนกับ Head Office
อ่า
นะครับ ส่วนออฟฟิศได้ตกแต่งนะครับเนื่องจากว่าอาคารนี้เป็นอาคารประหยัดพลังงาน
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ
ว่าแต่ว่าขอเดินดูเลยได้ไหม
ดู
เชิญเลยค่ะ
ครับประหยัดพลังงาน
ได้ครับ ก็นะครับก่อนอื่นนะครับพวกรูปภาพเหล่านี้ก็เป็นรูปภาพ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมก็คงอยากจะเห็นไปด้วยกันนะ
ครับรูปภาพเก่านะครับการผสมผสานของออฟฟิศนี้ก็คือใช้ของเก่าให้มากที่สุดนะครับไอ้ที่จำเป็นต้องตกแต่งนี่ก็คือเป็นการทำมาเพื่อให้
อืม ครับ ครับ ให้ร่วมสมัย
ฟังก์ชันถูกต้องครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าตึกนี้ออกแบบยากมากนะครับเพราะว่า
อืม อืม
เป็นเว้าเป็นโค้งหยดน้ำ
อ๋อใช่
เนี่ย
นะครับเพราะงั้นก็จะเห็นว่าการออกแบบถูกต้องครับก็เป็นใช้ของการใช้แสงสว่าง
เรื่องของประหยัดพลังงานใช่ไหมครับอืมอืม ครับ
เข้ามาช่วยในการทำงานแล้วก็มีเขาเรียกว่า
ครับ
intelligent office ก็คือว่ามีการปรับแสงสว่างปรับความร้อนความเย็นอยู่ในตัวนะครับ
ครับ
แต่นี่ครับโครงการที่เราพูดถึง
อ่า
ก็คือโครงการห้วยภูลิงนะครับ
อ๋อ
เนี่ยเหรอครับ
ใช่อยากดูอันนี้
อันนี้ก็เป็น เด็กๆที่เขานะครับแสดงความขอบคุณกับไทยออยล์นะ
อืม ครับ
อ๋อเหรอน่ารักจังเลย
ครับเขาก็เขียนว่า เขาได้อะไรนะครับเราก็บอกว่ามีไฟเข้ามาเห็นนะครับ
เออ เออ เออ
ค่ะ
นะครับ
นี่คือคุณภาพ
โหดีจังเลย
ชาวบ้านห้วยขุนย้าเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากถนนใหญ่ดอยเพียง20
ชีวิต อืม
กิโลเท่านั้นนะครับ
อ๋อแต่ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้
แต่ว่า ไม่เคยมีไฟฟ้าใช้
มันก็ไม่ไกลเนาะพูดถึง
โอ้
ไม่ไกลครับแต่ใช้เวลา3
นะคะ
ชั่วโมงกว่าจะเข้าไปถึงนะครับเนื่องจากมันไม่มีถนนคือเป็นถนนดินนะครับแต่ว่าอันนี้เองจะแสดงให้เห็นเลยว่านี่คือความสุขของเขาครับต้องบอกว่า
เออ
CSR เนี่ยมันเป็นหน้าที่
อืม ครับ
นะครับมันเป็นความรับผิดชอบในการที่เราจะต้องดูแลสังคม
ครับ ครับคือพอมีไฟฟ้าใช้แล้วก็มี
ของการ
พวกคนเหล่านี้ก็มีโอกาสเข้าถึงข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
ถูกต้องครับ
แล้วสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป
มีความรู้มากขึ้น
ถูกต้องครับ
นะครับเกิดความรักความผูกพันความหวงแหนในท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็สามารถคนเหล่านี้เมื่อมีความรู้ก็สามารถที่จะพัฒนาท้องถิ่นตัวเองไม่ต้องระเหร่อนไปหางานทำ
ถูกต้องถูกต้องครับอันนั้นก็เป็นจุดที่มีความสำคัญ
นอกพื้นที่ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นบ้างดีกว่านะ
ได้ครับครับห้องประชุมกรรมการนะครับผม
โอ้โห
ครับ อันนี้ก็เป็นห้องซึ่ง
ไฮเทคน่าดูเลยฮะพี่
พยายามที่จะ
โอ้ยใหญ่มาก
โอ้โห
มี
โหสวยมากเลยค่ะ
เทคโนโลยีมาใส่นะครับ
บอร์ดกี่ท่านนะเนี่ย
เรามี15ท่านครับผม
โอ้โหแต่ดูแล้วแบบอลังการมากเลยพี่เต้ย
ครับจริงๆก็คือใช้แสงจากข้างนอกเข้ามาท่วมข้างใน
อ่า ครับ
นะครับก็เป็นลักษณะของการ แลกเปลี่ยนพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนความเย็น
อ่า ครับนะครับ
ก็คือใช้ทุกอย่างให้มันเป็นประโยชน์ให้มาก
ครับ
อืม
ที่สุดนะคะ
ครับก็จะเป็น Smart Lighting ก็คือว่าเวลาไม่
อืม
มีคนเขาก็จะดับไฟเอง
อืมดี
ครับ
นะครับก็ช่วย
จังเลย
อ๋อ
ประหยัด
ประหยัดเนาะประหยัด
นะครับ
โอ้โหเยี่ยมยอดอืม
คน ดีค่ะเดี๋ยวเราไปห้องอื่นไหมคะ
โอเคไหมครับผม
ด้านนอก
อันนี้เป็นภาพถ่ายทางอากาศนะครับก็เป็นภาพของโรงกลั่นน้ำมัน
อ่า อ่า อ่า
ของบริษัท
ทั้งหมดเลย
ไทยออยล์ครับผม
ครับ
พื้นที่ทั้งหมดประมาณ 2,000 ไร่นะครับ
อ่า
ก็เราอยู่ที่อำเภอศรีราชา
ค่ะ
ครับ
นะครับ ข้างๆนี่ก็จะเป็นเขาภูใบนะครับซึ่งเป็นเขาที่เรากำลังรักษา
อืม ครับ
สภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีมากยังมีสัตว์ป่าอยู่ในนี้นะครับเพราะงั้น
ครับ โอ้พี่เต้ที่บอก crude tank นี่รับน้ำมันดิบเลยใช่ไหม
โอ้ค่ะ
ใช่ครับอันนี้คือน้ำมันดิบนะครับแล้วก็
อื มอืม
ลายที่เรือที่จะรับก็ไปอยู่ที่เกาะหลังเกาะสีชังไปนะครับขบวนการก็เป็นการผลิตแบบบูรณาการนะครับก็มีการผลิตไฟฟ้าผลิตน้ำผลิตไอน้ำ
อ่าอ่า อ่าฮะ อืม อ่า
นะครับแล้วก็มีการกลั่นต่างๆเพราะงั้นเราเป็นโรงกลั่นแบบบูรณาการ
อ่า
นะครับไทยออยล์ก็จะเป็นโรงกลั่นแรก
อืม
ของภูมิภาคนี้
ครับ
ที่จะผลิตมาตรฐานยูโรโฟร์ของผลิตภัณฑ์ทุกตัว
อ๋อครับคือยูโรโฟนี่มาตรฐานคือลดกำมะถันได้7 เท่า
7 เท่าของปัจจุบันนะครับเพราะงั้นเองก็จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับว่า
จากเดิมอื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 ม ครับ
พวกเราที่จะต้องอาศัยกรุงเทพเป็นที่พำนักเนี่ยก็จะได้อากาศที่ดีขึ้นบริสุทธิ์ขึ้น
อืม ครับ สะอาดขึ้นมา
นะครับเพราะฉะนั้นเองในบริเวณทั้งหมดเนี่ย
อ่า
ก็มีการผลิตน้ำมัน
ครับ
ผลิตไฟฟ้า
อ่า
ผลิตไอน้ำแล้วก็มาผลิตสารเปโตรเคมีนะครับคือเป็นวัตถุดิบของการผลิตพวกเสื้อผ้าที่คุณตังใส่อยู่เนี่ยนะครับ
อ่า ครับ ครับผมครับพวกโพลีเอสเตอร์
ถูกต้องครับผม
คอตตอนทั้งหลายอืม
แล้วก็มีเรื่องของน้ำมันหล่อลื่นขึ้นอยู่ข้างบนนะครับเพราะงั้นก็เป็น
อืม อืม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 
โรงกลั่นที่เขาเรียกว่าครบวงจรนะครับแล้วก็เป็นโรงกลั่นที่ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจของพวกเรานะครับแล้วก็ของคนไทยที่ว่าเราเองก็อยู่ใน
ครับอืม ครับ
โรงกลั่นที่มีประสิทธิภาพสูงสุดแห่งหนึ่งของโลกนะภูมิภาค
อืม ครับผมแอบไปเยี่ยมโรงงานพี่มาแล้วของไทยออยล์เนี่ยเขาบอกว่าเรื่อง CSR เนี่ยทำให้คนในท้องถิ่นเนี่ยโอ้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยออยล์อย่างดียิ่ง
ครับอันนี้ก็เป็นผมคิดว่าเป็นจุดเด่นนะครับจุดที่สำคัญมากนะครับก็คือว่า
อืม อืม อืม
เราอยู่กับชุมชนได้
ครับ
อย่างเป็นมิตรนะครับอย่างเป็นพี่เป็นน้องเนี่ย
ครับ ครับ
เราให้ความสำคัญกับ CSR ก่อนคำว่า
อืม
CSR มาด้วยซ้ำ
ครับ
ก็คือว่าทำยังไงให้ชุมชนเขารับเรา
อืม ครับ
การเป็นมิตรต่อชุมชนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ และเรามีโครงการต่อเนื่องนะครับ
เออ
เรามีศูนย์เรียนรู้ของชุมชน
ครับ
วันนี้เราเปิดโครงการก็มีเรื่องของเวชศาสตร์ชุมชน
ครับ
ก็คือไปการตรวจสอบสุขภาพก่อนที่เขาจะป่วย
อ๋อ อ๋อ
นะครับ
เรียกว่ามีประวัติการแพทย์ของคนในชุมชนเลย
อันนี้ได้ประโยชน์หนึ่ง ถูกต้องครับเราจะสร้าง Database
เออ
อย่างเช่น ถ้าหมู่บ้านหลังเนี้ย
อืม
คุณพ่อคุณแม่เป็นเบาหวาน
เออ
probability ที่ลูกจะเป็นเบาหวานเนี่ยสูงมาก
อ่า
นะครับ เพราะงั้นเราก็จะแนะนำว่าท่าน
อืม
เรามีศูนย์ออกกำลังกาย
เออ
ทำไมท่านไม่ไปใช้
ไม่ไปใช้อืม
นะครับ แต่ว่าประโยชน์
ลดความเสี่ยง
ถูกต้องครับหนึ่งลดความเสี่ยง
อืม
อันที่สองเนี่ยประโยชน์ที่ได้รับของเราก็คือว่า
ครับ
เราเตรียมข้อมูล
อืม
ก่อนที่เราจะต้องทำ HIA ถ้าเราต้องทำ
ครับอืม
HIA จะมี Database
อืม
ก่อนที่ จะต้องทำด้วยซ้ำ
อืม
นะครับ เพราะงั้นภาพวันนี้ก็จะมีความสำคัญว่าประโยชน์ก็จะได้ร่วมกัน
อืม
เราจะได้รู้ว่า โอกาสหรือการเป็นมะเร็งในชุมชนรอบบริเวณเนี่ยมันแตกต่างกับโอกาสของประเทศไทยหรือเปล่า
อืม
นะครับ probability สมมติถ้า probability ที่เกิดขึ้นในชุมชนเนี่ย
อ่า อ่า
มันสูงกว่า
ครับ
มาตรฐานของประเทศเนี่ยก็แสดงว่า อาจจะเกิดจากสิ่งแวดล้อมไม่ดี
อ่า
นะครับ เพราะงั้นเองเนี่ยก็เป็นจุดสำคัญ แล้วเราบอกฮะวันนี้ไทยออยล์เราดูเนี่ยเวลาเรามอนิเตอร์เนี่ยเรามอนิเตอร์สี่ภูมิ
อืม
อากาศ
อืม
พื้นดิน
ใต้ดิน
น้ำและใต้ดิน
โอ้โห
วันนี้เราจะมีกระบวนการคือการทำสำรวจ
อืม
แผนที่น้ำใต้ดิน
อืม
artesian water นะครับว่าน้ำมันอยู่ตรงไหนมันไหลตรงไหน
อ่า อืม
แล้วก็มีสำรวจน้ำว่ามีสิ่งเจือปนจากน้ำมันไปหรือเปล่านะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เราให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นต้นมานะครับ เพราะงั้นไทยออยล์50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งที่มีความสำเร็จอย่างยิ่งก็คือ การที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างเป็นมิตร
อืม
นะครับ วันนี้ กำไรสูงสุดเนี่ย อาจจะไม่ใช่
อ่า
first objective ละ
อ่า
objective ก็คือเราอยู่ได้
อืม
กับทุกคนนะครับ เรามีการทำ balance scorecard ผู้ถือหุ้น happy ผู้มีส่วนได้เสีย happy ลูกค้า happy พนักงาน happy นะครับ และสุดท้ายก็คือองค์กร healthy
อ่าเยี่ยมยอดครับ
นะครับ
โอ้โห ยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักกันก่อนดีไหมคะ ค่ะ ไปพักกันก่อนค่ะ กับรายการ CEO ซี้ปึ๊กค่ะ
ซี้ปึ๊กครับ
ค่ะเบรกแรกนะคะเราได้คุยในเรื่องของ CSR ไปค่ะการคืนกำไรให้กับประชาชนนะคะคราวนี้เบรกนี้
อ่า
มาพูดถึงการบริหารเนี่ยแหละค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ต้องเรียนคุณเมจีอย่างนี้นะครับว่า บริหารงานเนี่ย
อืม
ยากอยู่แล้ว
ครับ
แต่บริหารคนเนี่ยยิ่งยาก
ยิ่ง
นะครับโดยเฉพาะยิ่งบริหารคนเก่งเนี่ย
เออ
ค่ะ
ยิ่งยากนะครับ
อันนี้ CEO พูดเหมือนกันหมดแล้วนะ
<laughs> ก็คือผมคิดว่าเคล็ดลับที่สำคัญก็คือว่าเราต้องวางรูปแบบของการทำงาน
ครับ
โดยเอาเรา เป็นที่ตั้ง
อ่า
คำว่าเราเป็นที่ตั้งก็คือเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อน
อ
อืม
นะครับ
ืม
ถ้าเราต้องทำเป็นตัวอย่างก่อนว่า
อืม อืม
นี่แหละ คือสิ่งที่มันควรจะเป็น
อ่า
นะครับเพราะถ้าเราไม่ได้ทำเป็นตัวอย่างแล้วเนี่ยมันจะเกิดความสับสน
อ่า จะให้คนอื่นทำตามเนี่ยยาก
ถูกต้องครับ
อื
นะครับ
ม
ค่านิยมของไทยออยล์ก็คือคำว่า positive นะครับก็คือ P O S I T I V E นะครับ
มันมีความหมาย
แต่ละตัวมีความหมายมากนะครับ
มีความหมายเป็นบวกเท่านั้นเลยแต่ว่าขยายความหน่อย
ใช่ครับ ความรวมก็คือเป็นบวกนะครับ
อ่า
คำว่า P
เออ
คือการเป็น professional หรือเป็นมืออาชีพ
อ๋อ อ่า
นะครับเราต้องทำงานแบบมืออาชีพ
ครับ
นะครับความเป็น O ก็คือ ownership คือมีความรู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของ
เจ้าเข้าเจ้าของ อืม
นะครับ ownership นี่สำคัญมากเลย
ค่ะ
อืม
นะครับ คำว่า S นี่คือ social responsibility
อ๋ออันนี้แหละคือ CSR อืม
คือความรับผิดชอบสังคมนี่คือ CSR
อ่า
I ตัวที่หนึ่งก็คือ
อืม
initiative ก็คือเป็นคนค้นเป็นคนคิดเป็นคนสร้าง
อ่า อ่า
ตัว T ก็คือ teamwork คือทำงานเป็นทีม
อ่า อ่า
ค่ะ
ตัว I อีกตัวคือ integrity ครับ
อืม อ๋อ
ต้องมีความซื่อสัตย์
อืม
นะครับต้องมีความรับผิดชอบไม่ว่าอะไรที่เราทำไป
ครับ ครับ
นะครับตัว V
เออ
ก็คือ vision focus เราต้องทำงานแบบ
อ๋อ
focus organization
อ่า
เราจะทำงานสเปซสปะไม่ได้
อ่า ต้องมีเป้าหมายชัดเจน
สุดท้าย ใช่ครับ
อืมแล้วมุ่งมั่นไปจุดนั้น
นะครับ ถูกต้องครับ
อืม
ตัวสุดท้ายก็คือตัว E นะครับก็คือ
อืม
excellent
อืม
driving ก็คือ
ต้องเป็นเลิศ
ต้องเป็นเลิศทำอะไรต้องเป็นเลิศนะครับเพราะงั้น
อืม อืม
นี่คือค่านิยมที่เราพยายามจะสร้าง
อืม
ให้กับบุคลากรนะครับเพราะงั้นต้องถามว่าไทยออยล์เป็น
ครับ
focus organization
อ่า
นะครับเราเป็นหน่วยผลิตนะครับแต่เราทำมากกว่าการผลิต
อืม อืม
ค่ะ
นะครับเราต้อง มั่นใจนะครับว่าสินค้าที่เราผลิตเนี่ยเป็นสินค้าที่หนึ่งมีความเป็นที่ต้องการกับลูกค้า
อืม
อันที่สองก็คือเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
อืม
อันที่สามก็คือราคาต้องยุติธรรม
อืม
มีการตรวจสอบได้เพราะงั้นหลักๆในการทำงานของผมเนี่ย
ครับ
ผมพยายามใช้ระบบ นำคน
อืม
โดยเอาตัวเราเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบ
อ่า
เราต้องทอนอำนาจตัวเอง
ครับ
ให้เป็นอำนาจของระบบ
อื
ผมเชื่อในการตัดสินใจเป็นกลุ่ม
อ่า
ทำงานเป็นทีม
ครับ
มากกว่าตัดสินใจด้วยตัวเอง
อืม
เพราะงั้นหลายๆอำนาจ
อืม
ก็จะถูกนำไปใช้ในการตัดสินใจเป็นกลุ่มเป็นหมู่คณะ
อืม ครับ
เอาความต้องการ
อืม
เอาพื้นฐาน
อืม
ของปัญหา
อืม
มาเป็นตัวกำหนดในการตัดสิน
อืม เรียกว่ามี brainstorming ระดมความคิดเห็นก่อนที่จะออกมาเป็น บทสรุป
ถูกต้องครับผมว่าหน้าที่ที่เราจะต้องทำในฐานะ
อืม
CEO มากที่สุดก็คือแยกแยะ
อืม อืม
ความถูกต้อง
อืม
กับความถูกใจ
ครับ
นะครับเราต้องยึดในความถูกต้องเป็นตัวหลักต้องมีกฎกติกา
อืม ครับ ครับ
ถ้าไม่มีก็ไปสร้างซะ
อืม
อย่าให้กติกานั้นเป็นกติกาที่เรานึกเราคิด
อืม
ต้องเป็นกติกาที่ถูกผ่านการกรองมาแล้ว
อืม ครับ
มีการตรวจสอบมีดู
อืม
balance นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์เพราะว่า
อืม
มุมมองของ CEO คงจะมีอยู่หลายจุดประสงค์นะครับแต่ของไทยออยล์ชัดเจนก็คือเราต้องการเป็นองค์กร100
ครับ
ปี
อืม
เราผ่านมาครึ่งทางคือ 50 ปีเพราะฉะนั้นจะอยู่อีก50
ครับ ครับ
ปีเนี่ย
อ่า
ซึ่งเป็น50 ปีที่น่าจะยากขึ้น
อืม
กับ50 ปีแรก
ครับ
นะครับเพราะว่าการปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะรุนแรงยิ่งขึ้น
อืม ครับ
เราไม่แน่ใจว่าอีก50 ปีเนี่ย
อืม
โลกจะใช้น้ำมันอีกหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
น้ำมันอาจจะหมดโลกไปแล้วก็ได้แต่ว่าเราก็จะเป็น
อืม
energy converter
อืม
ก็คือผู้ผลิตพลังงานที่โลกต้องการ
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราไม่ยึดติดกับน้ำมัน แต่เราจะยึดติดกับพลังงานเพราะเรายังมีความเชื่อว่า
อืม อ่า อืม
พลังงานจะอยู่ควบคู่กับ
โลกใบนี้ละอืม
มวลมนุษย์ใบนี้อยู่
อืม
นะครับ
และจากนี้ค่ะอีก50ปีนะคะคุณเต้มองไว้ยังไงคะในการบริหารค่ะ
ครับ ครับผมก็คิดว่าโลกเราจะเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
อุณหภูมิก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสูงขึ้นการใช้พลังงานก็จะเกิดความ ต้องการที่แตกต่างกันค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
อืม
พลังงานก็จะเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
นะครับเราคงจะใช้พลังงานที่สะอาดขึ้นพลังงานทดแทนก็จะมาเป็นบทบาทที่สำคัญ
ครับ
ค่ะ
มากยิ่งขึ้น
ครับ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องเตรียม คนรุ่นใหม่
อืม
นะครับมาเตรียมตัวพวกนี้
ครับ
ค่ะ
เราต้องมองแล้วว่าวันนี้เองเนี่ยน้ำมันอาจจะลดบทบาทความสำคัญไป เราต้องไปเตรียมแสวงหา พืชพลังงาน
อืม
นะที่มีอยู่อย่างพอเพียงในประเทศไทยต้องใช้ประโยชน์จากการใช้พลังงานร่วม
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นความร้อนความเย็น ไม่ว่าจะเป็นพลังงานใต้ดินบนดินบนอากาศจะต้องมองภาพแบบบูรณาการ
ครับ
จะต้องใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ
มาวันนี้ต้องกราบคุณนะ พี่เตอร์ให้ความรู้พวกเรามากพร้อมๆคุณผู้ชมไปด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในบทบาทพันธกิจของ CEO ท่านนี้เราก็ ฟังแล้วเราค่อนข้างต้องบอกว่าเราเชื่อถือแล้วก็ศรัทธานะ
ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าองค์กรนี้จะแข็งแรงไปได้ อีก50 ปีอย่างที่พี่เต้ว่า
ครับ
นะจากนี้ไปเนี่ยก็คือ 100 ปี
สงสัยจะเป็น หลายร้อยปีเลยทีเดียวนะ
นะ
ขอบคุณครับ
คะเพราะว่ายังมีการต่อยอดอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ
เอาละ
ครับ
ครับแล้วก็มีการพัฒนาไม่ใช่เฉพาะบุคลากรเรื่องของเทคโนโลยีต้องไปควบคู่กันด้วยนะครับรวมถึงการดูแลทุกสุข ของทุกๆที่ที่ไทยออยล์ไปอยู่ให้ชุมชนเหล่านั้นเขามีความสุขและอยู่อย่างเป็นมิตรกัน
ครับ
แม่วันนี้ต้องกลับคุณพีเตอร์จริงๆนะสวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อาทิตย์ต่อไปนะคะเราจะพบกับ CEO ท่านไหนนะคะคุณผู้ชมก็ต้องคอยติดตามชมนะคะเพราะว่าเราจะได้ทั้งความรู้และก็ความเพลิดเพลินไปกับ CEO ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะทุกวันอาทิตย์ที่2และที่4ของเดือนนะคะกับรายการ CEO ซี้ปึกค่ะวันนี้นะคะเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ซีตึกครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
ครับก่อนอื่นนะครับผมคิดว่าเราต้องเอาระบบ นำคนนะครับคือพูดง่ายๆก็คือว่าเราใช้กฎกติกานะครับเป็นตัวดำเนินธุรกิจนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการดูแลคนครับ เรื่องของคนเนี่ยนะครับการทำงานที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะต้องมีเรื่องของ passion ก็คือเรื่องของความรักในการที่จะทำงานให้สำเร็จ การดูแลความสุขของคนนะครับว่าเราต้องอยู่กันมีความสุขนะครับแล้วก็เอางานเป็นตัวตั้ง เอาความต้องการของเราเป็นตัวรองนะครับผมคิดว่าสูตรง่ายๆอย่างนี้เป็นสูตรซึ่งจะทำให้องค์กรอยู่ได้สำเร็จ และนอกจากความสำเร็จก็คืออยู่ได้แบบยั่งยืนครับ
วันนี้บุกมาถึงที่ไหนคะพี่ตังคะ
โอ้โหนี่ เห็นป้ายข้างหลังนี่นะ
อืม
Kinetic Corporation
คือ
ฟังแล้วไม่ค่อยเก็ตจะทำอะไร
ใช่นั่นน่ะสิ
แต่เขาบอกเป็นผู้นำพลังงานทางเลือก
อืม
เป็นเจ้าใหญ่เลย
เราต้องปฏิบัติในลักษณะที่เรียกว่า ใจเขาใจเรา คือว่าเราคิดว่าเราถ้าเป็นเราจะเป็นอย่างไรนะครับ เราก็คนอื่นก็คงจะเป็นเช่นนั้น อีกสิ่งหนึ่งก็คือเราจะบริหารแล้วก็ ดูแลองค์กรก็ต้องยึดหลักพรหมวิหารสี่นะครับ ก็คือเราจะต้องมีเมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ทั้งหมดนี้จะนำพาองค์กรให้สู่ความสำเร็จได้นะครับ